ผมขอถามดีกว่าครับ
อย่างนี้
คืออย่างนี้ครับอาจารย์
ครับผม
ที่อยากให้ท่านรองคณบดีพูดนะครับ คืออาจารย์กวางเนี่ยเดี๋ยวเล่านิดนึงแกชื่อเล่นชื่อกวางนะฮะแกเป็นคนที่จบ สาขานะครับ วิศวกรรมการเก็บเกี่ยว ครับ เกี่ยวกับการเกษตร แล้วก็มีเป็นคนที่มีประสบการณ์ตรง แต่ผมจำเวลาไม่ได้นะน่าจะนานโขอยู่ ไปศึกษาเรื่องนี้ที่อเมริกานะฮะ ไปศึกษาเรื่องนี้ที่อเมริกานะครับ Image Processing เนี่ยอยากให้ลองเล่าหน่อยว่าเปรียบเทียบของเรากับสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้าง
อาจารย์
ให้เราพอจะเห็นภาพหน่อยว่าตัวแพลตฟอร์มของเราหรือการใช้อะไรเงี้ย จากสิ่งที่อาจารย์เห็นนะครับ คือเอาแบบคร่าวๆนะครับ จริงๆบรรยายได้เป็นวันนะครับ สิ่งที่แกจะพูด
อาจารย์ก็เกินนะ <laughs> ขอบพระคุณฮะต้องโอ้เขินเลยพูดคนเดียว คืออย่างนี้ครับ ในส่วนของตัวแพลตฟอร์มผมขออนุญาตใช้คำว่าแพลตฟอร์มตามที่อาจารย์ศรีเดชพูดเลยนะครับ เป็นเครื่องมือนะครับ เป็น tools เป็นแพลตฟอร์มนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรา ต้องบอกว่าเราได้รับนะครับข้อมูลนะครับ ศึกษาโปรแกรมเนาะศึกษาแพลตฟอร์ม ศึกษา tools เพื่อจะใช้ นะครับ เพื่อจะใช้ว่าโอเค เรามีแพลตฟอร์มหน้าตาแบบนี้นะครับ มีเครื่องมือหน้าตาแบบนี้ เอาง่ายๆก็ Microsoft Word อย่างเงี้ยครับหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ใช้มันนะครับ เราก็ศึกษาและใช้มันนะครับ แต่ตัวแพลตฟอร์ม CiRA CORE เนี่ยต่างออกไปเลยนะครับ แพลตฟอร์ม CiRA CORE เนี่ยไม่เป็นของเราเลยนะครับ เป็นของ ประเทศไทยนะครับ เป็นของทาง ลาดกระบังนะครับที่พัฒนาขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ทางลาดกระบังก็เปิดโอกาสให้ทางพวกเราเนี่ยได้ร่วมเป็นผู้พัฒนาเลยนะครับ ผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะครับ คือทาง CiRA CORE เนี่ย ให้ท่านทางคุณครูนะครับได้ร่วม ศึกษาและพัฒนานะครับ ขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะครับ คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยแพลตฟอร์มที่ผมเคยเล่นต้องใช้คำนี้นะครับ ผมก็จะต้อง ศึกษาเขานะครับ แล้ว ก็ใช้เขาให้คุ้มค่าจาก ตังค์ที่จ่ายไปนะครับ <laughs> คือเราได้เขามาปุ๊บเราก็ศึกษาเขาหน่อยนะครับ เราก็เสียเงินไปอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ใช้งานให้เขาเต็มที่นะครับ ในเบื้องต้นนี้คุณครูก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันใช้งานง่ายเนาะใช้งานง่าย แล้วก็ตัว ก่อนหน้านี้เนี่ย การใช้งานเนี่ยเป็นแบบก่อนหน้านี้คือก่อนหน้าทางDropbox เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเขียนโปรแกรมเป็นโค้ดเนาะ ซึ่งผมมองว่าอย่างนี้ครับ ผมมองว่าในอนาคตเนี่ย CiRA CORE สามารถจะพัฒนานะครับขึ้นไป แล้วก็ แยกส่วนนะครับทำให้มันง่ายลง มาเป็นสำหรับการศึกษามาเป็นสำหรับประถมแยกออกไปเลยนะครับมาเป็นสำหรับมัธยมมาเป็นสำหรับม.ปลายคราวนี้ผู้ที่จะแยกเหล่านี้ได้เนี่ยจะต้องใช้คุณครูเนี่ยครับเพื่อที่จะมาให้คำวิจารณ์เพื่อจะให้มาเห็นภาพนะครับว่า ในส่วนของตัว CiRA CORE เนี่ยที่เขาทำดูอย่างที่คุณครูทำมาครับมันง่ายจริงๆครับถ้าครูย้อนกลับไปนิดนึงครับว่า ถ้าสมมุติว่าเราไปใช้แพลตฟอร์มใหม่ไอ้แพลตฟอร์มเก่านะครับแล้วเราต้องเขียนเขานะครับเขียนโปรแกรมนะครับเขียนโค้ดเนี่ยนะครับ คุณครูน่าจะนึกออกเลยว่ากว่าจะได้นะครับเมื่อวานนี้เราแยก กล้วยใช่ไหมครับกว่าจะได้กล้วยขึ้นมาว่ากล้วยดีหรือกล้วยเสียเนี่ย น่าจะ หลายหน้าอยู่นะ <laughs> โค้ดน่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับแล้วไหนจะต้องแสดงผลเป็นภาพนะครับที่คุณครูเห็นก็แค่ลากกล่อง debug มาอย่างนี้นะครับมันง่ายมากนะครับคือมันง่ายมากซะจนกระทั่งคุณครูอาจจะมันก็ไม่มีอะไรนะครับแต่จริงๆหลังบ้านเนี่ยมันมีแนวคิดถูกไหมครับที่คุณครู เห็นเรื่อง coding นะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยตัว image processing เนี่ย อาจารย์ กว่าจะได้เส้นตรงเส้นหนึ่ง ให้คอมพิวเตอร์รู้จักว่าไอ้นี่คือเส้นตรงจากภาพที่เราถ่ายมาโอ้โหแค่นี้อาจารย์ต้องใส่สมการอุตลุดเลยถูกไหมครับเอาสมการเส้นตรงธรรมดานะครับ y เท่ากับ mx บวก c นะครับแล้วก็ไปเทียบว่ามันตรงจริงไหม <laughs> มันได้สมการจริงไหมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถอดออกมาได้สัมประสิทธิ์ ab เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็ ตอนหลังก็มาเป็น ลากวางนะครับแล้วก็ ตัวที่เจ๋งมากผมอยากจะเน้นย้ำคือมันเป็นลิขสิทธิ์ของไทย เป็นลิขสิทธิ์ของ CiRA นะครับ แล้วก็ทาง CiRA ให้ทางท่านคุณครูนะครับได้เรียนรู้ก่อนนะครับแล้วก็ได้ร่วมกันพัฒนานะครับมีคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือว่าคำเห็นความเห็นนะครับว่าเอออันนี้น่าจะพัฒนาขึ้นไปในทางนี้ได้นะอะไรเงี้ยผมว่าทาง CiRA CORE นี่ยินดีเลยนะครับที่จะให้รับความเห็นจากทางคุณครูนะครับเพื่อทำให้ ทาง CiRA CORE เนี่ยเหมาะสมสำหรับการศึกษาในประเทศไทยนะครับ ในหลายประเด็นนะครับต้องใช้คำว่าในหลายประเด็นเพราะว่าทางประเทศไทยเองก็ เจอเหตุการณ์อยู่หลายเหตุการณ์นะครับหลายสถานะนะครับ ที่ทางคุณครูเองเนี่ยแหละครับที่จะรู้ศักยภาพของตัว นักเรียนครูนะครับแล้วก็คุณครูก็ได้เรียนรู้ตัวศักยภาพของ CiRA CORE ผมเชื่อว่าวันนี้ครับคงจะได้เห็นตัวศักยภาพของตัว CiRA CORE เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็คุณครูก็จะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับในส่วนของตัว CiRA CORE ว่า CiRA CORE เนี่ยทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะช่วงท้ายครับว่าตัว CiRA CORE ที่คุณครูเห็นดอกบล็อกวาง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 เนี่ยครับมันไปใช้งานจริงได้ไม่ได้ เป็นเหมือนกับอยู่ในแค่คอมพิวเตอร์ที่ ทำให้มันเห็นภาพเฉยๆว่า อันนี้มันก็ไม่ยากนี่มันไม่ยากเพราะมนุษย์เนี่ยครับ คือมนุษย์มีตาหูจมูกนะครับมีสมองเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ ดูเส้นตรงผมก็ง่ายๆนะเด็กก็ พอบอกได้ว่าเป็นเส้นตรงแต่การให้คอมพิวเตอร์บอกว่าเป็นเส้นตรง อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยถูกไหมครับมีเรื่องค่าความถูกต้องอีกตกลงมันจริงไหม <laughs> มันตรงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในส่วนของตัว detect อื่นๆนะครับก็คงจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับก็ต้องขอบพระคุณทางคุณครูนะครับขอบพระคุณทางสพทนะครับแล้วก็ทาง CiRA CORE นะครับก็วันนี้คงจะได้ เรียนรู้ร่วมกันนะครับแล้วก็คงจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหลายๆส่วนนะครับเพื่อร่วมกันพัฒนานะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ